Broken glass under my feet, crack sharp.
ไลฟ์ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านมายังสนามฟุตบอลหญ้าเทียมสิลันฟุตบอลลิสต้าภูเก็ตครับมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลอาวุโสครับในรายการ Nongkun Seanior League Season4 ครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านวีภูเก็ตนั้นอยู่ในอันดับที่ 7 ของตารางครับมีอยู่ 13 คะแนนส่วนกับอาจารย์ลอบีหลำสะ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับทางด้านหอยป้ายแดงครับได้เล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้ายสัญญาณมา เบญจพลเปลี่ยนจุดให้กะทิยิงตรงนี้โอ้ยังติดเซฟครับที่นพนนท์โออินบอลจันยงเลือกกระแทกมาลูกนี้แม่เจ้ากะทิโยกหนีตั้งป้อมแล้วยิงฉลับแต่ก็ยังปัดได้ครับนพนนท์โออินหลังให้ที่จันยงกระแทกออกขวามาใหม่ แล้วเบญจพลลองยิงตรงนี้ แม่เป็นมงสกัดของสุวิทย์ครับ ยาวขึ้นมาตรงนี้ติดจันยงเคาะคืนหนุนกลับไปแล้วเจ้ากะทิตัดเข้าไปเจ้าสปาร์ตันยิงลูกนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับ เอาจนได้ครับเจ้าสปาร์ตัน ทำให้ทีมนั้นขึ้นนำก่อนครับ1-0แล้วแม่ตัวเองนั้นยิ่งนำห่างไปอีกครับในส่วนของดาวซันโว พลิกแล้วคืนกลับมาเบญจพลครับตั้งป้อมแล้วลองยิงตรงนี้โหชนเสาแล้วโห บอลมันมาสะท้อนทางด้านสุวิทย์บางทองครับ กลายเป็นโอนโกครับเข้าประตูตัวเองไปซะอย่างนั้นครับ โอกหนีลงโลดอ่อนหวานแล้วยังไงตรงนั้นแม่ยังขืนตัวครับให้ที่จันยงกระแทกไปเจ้าสปาร์ตันกลับตัวตรงนี้ห่อเรียบร้อยครับ โอ้คนเดียว2 เม็ดอีกแล้วครับทางด้านเจ้าสปาร์ตันครับธรรมรักษ์ดวงทิพย์ ยังได้อยู่ เจ้ากะทิโยกหนีไปได้หนึ่งแล้วลองยิงมาตรงนี้โหเลือกมุมแคบเลยครับแล้วก็ไม่เหลือตรงนั้นครับ โอ้4-0เลยครับจากเจ้ากะทิครับโสพลสีทอง เจ้าหนุ่มไหลมาแล้วสมยศ จะแปลตรงนี้ก็ติดและผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวจบเกมครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านวีภูเก็ตครับเอาชนะหอยป้ายแดงไปได้ด้วยสกอร์4-0ทั้งสองทีมสัมผัสมือครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับขับเย็นเล่นก่อนครับซ้ายไปขวาตรงนี้มาบอลลั่นแล้วกลับมาเป็นเกมของทางด้านเอประตูรีโมทเอกพงษ์พันทิพย์เหลียงจี้แล้วยิงลูกนี้โห ชนเสาเข้าไปเลยครับ ยังไม่ทันถึง1 นาทีดีเลยครับ ทางด้านเอประตูรีโมทขึ้นนำแล้วครับจากเอกพงษ์พันทิพย์ ขวามีขอแต่เลือกเจาะตรงกลางอาวุธิศักดิ์พลิกได้แล้วตรงนี้เข้าซ้ายแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเหมือนกันโอ้เอาจนได้เหมือนกันครับกลับมาเท่ากันแล้วครับ โอ้จากทางด้านวุฒิศักดิ์ครับ เอาขึ้นมาวุฒิศักดิ์พักบอลได้เข่าซ้ายแล้วยิงอีกทีหนึ่ง ต้องออกแรงเซฟเลยครับทางด้านสุนทรแซ่ตองอนบพลิกได้แล้วตรงนี้ครับจะพาลุยตั้งป้อมแล้วลองยิงไกลตรงนี้ แม่บอลมันพุ่งมุดเหมือนกันครับ แต่สุนทรแซ่ตองครับยังเกมขึ้นมาใหม่ครับขับเจนตรงนี้ยังมาติดเอกพงศ์ชลสิทธิ์ลองยิงตรงนี้โอ้ไม่เหลือครับ โอ้ได้แต่เซฟด้วยสายตาทางด้านสุวิทย์ แล้วกลายเป็นเอประตูรีโมทครับกลับมานำอีกครั้งครับ จากวุฒิศักดิ์ยังเกี่ยวมาแล้วจะไปต่อยังไม่ได้แล้วมานพลงยิงตรงนี้ ติดเซฟครับ สุนทรแซ่ตอง เตะอัดเลยครับเรียกเป็นบอลทุ่มทุ่มคืนมาครับอัสมีตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้อ้าว บอลมีฉลับครับกลายเป็นดีซะอย่างนั้นครับ โอ้กลับมาเสมอกันอีกแล้วครับ อะไรครับเนี่ยกลับมาเท้าขวายังเล่นไม่ได้ครับต้องคืนมาถึงลุงอรุณชลสิทธิ์ดึงจังหวะหนีสุดเส้นแล้วยัดมาหน้ากรอบแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้พงศกรจีนาเสนา โอ้แล้วผู้ตัดสินเป่าสัญญาณจบเกมเลยครับมาโดนเอานาทีบาปครับทางด้านขับเจน โอ้ทำให้ทางด้านเอประตูรีโมทนั้นเอาชนะไปได้ครับ3-2ประตูสุดท้ายครับได้จากพงศกรจีนาเสนาครับ นอกสนามไลฟ์ก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับเกมคู่ที่3ครับ ผัดมือครับ ก่อนจะเริ่มเกมครับทางด้าน MSKG by ผึ่งผายซีเนียร์นั้นอยู่ในอันดับที่4ของตารางครับมีอยู่19คะแนน ผู้ตัดสินเกมคู่นี้ครับอาจารย์เพิ่มพลรัตนสุนทร เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับ MSKG เล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับมนตรีเจ้าเอสอนเพชรไหลจังหวะนี้จรันแตะต่อแล้วยิงของอนุกูลติดบล็อกแล้วเจ้าเล็กจรันได้ยิงลูกนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับ ดึงจังหวะเข้าไปหลอกทางด้านประยุทธ์นิยมพงศ์ครับ แม่หลอกยิ่งกว่าทิศอลงกฎอีกครับจะฝากใครตรงนั้นครับเจาะตรงกลางเจ้าโอรัฐพลแล้วล้มลงไป เป็นทางด้านเจ้าเล็กจรันแก้วกามี แล้วสัญญาณมา เหลี่ยมเท้าซ้ายยิงลูกนี้ห่อเรียบร้อยเลยครับ โอ้ลูกไฟชัดๆเลยครับของทางด้านอดิศักดิ์เบ้าปทุมครับเล่นที่สามเหลี่ยม กลับมาเท่ากันแล้วครับ หนึ่ง
Steel boots march on the brittle ground.
แจ้งขออภัยรัฐพลบุญลักษณ์ให้มาสุรวิทย์แล้วตรงนี้ยังไงครับ โอ้ตัดสินไม่ว่าแล้วแม่จะเป็นเกมสวน แล้วก็ไม่เหลือครับลูกนี้ครับ แม่หลอกหน้าเท้าครับ ทำให้ทางด้าน ทวีวัฒน์ครับ เปิดขึ้นมาตรงกลางวสุพลพักอ้าวแล้วรัฐพลให้ต่อมาสุรวิทย์พักอกลงแล้วแปดด้วยซ้ายตรงนี้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้ปิดกล่องเลยครับ โอ้สุรวิทย์ล่าหมานครับ ทำประตู ปิดกล่องเลยตรงนี้ครับ คือเป็น3-1 และผู้ตัดสินก็เป่าสัญญาณจบเกมเลยครับ ก็เป็น3คะแนนของทางด้านทวีวัฒน์ FC ครับ เอาชนะ MSKG บายผึ่งผายซีเนียร์ไปได้ครับโดยสกอร์3-1ครับ นอกสนามไลฟ์ก็ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามชมกันต่อครับ เกมคู่ที่4ครับประจำสัปดาห์ที่10สัปดาห์โค้งสุดท้ายก่อนที่จะไปสิ้นสุดกันในสัปดาห์หน้าครับ เสื้อขาวเกงแดงเชิญนักกีฬาสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมทางด้านเต็กกิม FC นั้นนำอยู่หัวตารางครับมีอยู่23คะแนนส่วนทางด้านเฟน FC นั้นอยู่ในอันดับที่3ครับ มี19คะแนนครับ เกมครึ่งแรกเป็นทางด้านเฟน FC ครับ จะได้เล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้าย เจ้าหนึ่งครับธนพัฒน์ย้อนให้เจ้าทิวลองยิงตรงนี้ฉันลองยังไปไม่ได้แล้วฝากขึ้นไปเจ้าหนึ่งธนพัฒน์โยกแล้วเจ้าทิวยิงโอ้ย แม่โดนทดสอบก่อนเลยครับเจ้าใหญ่ครับสุชาติแซ่อังหนีแล้วแล้วกระแทกขึ้นไปเจ้าเจมป้ายเข้ามาในกรอบบนช่วยตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ฮะเรียบร้อยครับ เอาไม่อยู่ครับทางด้านเจ้าน้อยสลาวุธยิ้มสุดครับ ติดปลายมือนิดนึงครับแต่ก็ยังทะลักครับเข้าประตูไป แต่กิมขึ้นนำก่อนครับ1-0จากคืนบุญช่วยขวาที่เจ้าเจมครับอนุรักษ์ตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้ต้องปัดแล้วซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยเลยครับ โอ้เป็นกิตติพงษ์ลงรักครับ ตามไปรออยู่แล้วตรงนั้นครับ บวกสารแล้วพี่ชายอ้าวควายไปเข้าทางเจ้าเจมแล้วตรงนี้ครับ แล้วลองยิงอ่ะโห เรียบร้อยครับ เล็งที่สามเหลี่ยมเลยครับเจ้าเจมอนุรักษ์เพชรล้วนเปิดสกอร์ที่3ให้กับทางด้านเต็กกิมครับขึ้นนำเป็น3-0มาตรงกลาง พี่ชัยมัดอดัม ฝากไปเจ้าหนึ่งธนพัฒน์เข้าซ้ายแล้วยิงตรงนี้โห ได้เหมือนกันครับ คมกริบเลยครับ ซ้ายของทางด้านเจ้าหนึ่งธนพัฒน์คงชนะครับ หนีแล้วเลือกยัดขึ้นมาวิชาญจำปาดาสายเติมทางด้านอภิชาติตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้โอ้โห ขึ้นมาเร็วเหลือเกินครับแล้วก็จบเลยครับตรงนี้ครับ ประตูที่4ก็มาครับ วิชาญโยกหนีเข้าไปในกรอบโยกเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้เอาติดเซฟแล้วเจ้าสอทบอยป้ายมาเรียบร้อยเลยครับอภิชาติเหล่าทองอีกแล้วครับ บวกสกอร์ที่2ให้กับตัวเองแล้วก็เป็นสกอร์ที่5ครับให้กับทางด้านเต็กกิม FC ยาวขึ้นมาอภิชาติดีดฝากตรงกลางแล้ววิชาญไหลต่อนันทศิลป์แปเข้าไปแล้วอภิชาติโอ้โหแฮตทริกเลยครับ เหลือจะเชื่อครับ ครึ่งแรกนั้นเล่นอยู่เกมรับพอมาเปลี่ยนเป็นเกมลุกนี่เป็นแฮตทริกเลยครับของอภิชาติเหล่าทอง ฝากตรงกลางครับพิชัยเคลียร์ขาด และผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับจบเกมครับน่าก็เป็น3คะแนนของเต็กกิมครับ เอาชนะเฟน FC ไปได้ด้วยสกอร์6-1 เชิญนักกีฬาทั้ง2ทีมสัมผัสมือครับ ก่อนเริ่มเกมครับทางด้านคิงตู้แช่นั้นอยู่ในอันดับที่5ครับ มีอยู่17คะแนน ส่วนทางด้านเลดไดมอนด์ครับอยู่ในอันดับสุดท้ายครับมีอยู่1คะแนนครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับคิงตู้แช่เล่นก่อนครับชุดสีดำบุกจากขวาไปซ้ายยิง ให้ไปใหม่ยาโย แล้วขวางสนามมาตรงนี้วีระชัยแปรเรียบร้อยเลยครับ พักบอลด้วยขวาแล้วก็แปรด้วยขวาตรงนั้นไม่เหลือครับขึ้นนำแล้ว 1-0 แช่ขวาไปเจ้ายาโยอวอนโซกระแทกไปตรงนี้วีระชัยพรหมวงศ์มีพื้นที่แล้วแปรลูกนี้ เป็นทางด้านอภิชัยนาคพงศ์ครับเข้าไป จบจังหวะสุดท้ายครับ ทำให้คิงตู้แช่ขึ้นนำเป็น2-0แล้วตรงกลางปาลมเบิร์นคืนครับผู้รักษาประตูอ้าวแล้วกระดกตรงนี้ยาโยตัดได้แล้วยิงโหไม่เหลือ โอ้มาก บอลไป เล่นกิ้งกล่องแก้วกันอยู่หน้ากรอบตรงนั้นครับเรียบร้อยเลยครับ แย่งไว้ก่อนแล้วเคาะมาตรงนี้ยาโยได้ทะลุขึ้นมาแล้วโยกหนีล่อเป้าแล้วตรงนี้เรียบร้อยครับ4-0เลยครับจากยาโยอวอนโซครับ แล้วมีโอกาสลุ้นแฮตทริกแล้วครับทางด้านยาโย ตรงกลางสายันขวามาเจ้าแอลลาวีเลิศวงหัดตั้งป้อมแล้วยิงตรงนี้มีฉลับแล้วแปรโหเรียบร้อยเลยครับไปยืนรอคนเดียวตรงนั้นครับทางด้านพิทยาเต็มสัง อันติชัยโยกหนีตรงกลางที่ปาลมเข้าซ้ายแล้วลองยิงตรงนี้แล้วได้แปรง่ายๆแม่ตีไข่แตกจนได้ตรงนั้นครับ จากทางด้านวสันต์ครับ เตะมุมครับเลดไดมอนด์เปิดเข้ามาแล้วยิงของปาลมตรงนี้ไม่ตรงกรอบ แล้วผู้ตัดสิน เป่านกหวีดยาวครับจบเกมครับก็เป็น3คะแนนของคิงตู้แช่ครับเอาชนะเลดไดมอนด์ไปได้ครับ5-1 มือครับ ก่อนเริ่มเกมครับส้มตำสองฝั่งโขงนั้นอยู่ในอันดับที่9ครับมีอยู่9คะแนน ส่วนทางด้านธรรมลักษณ์ FC ครับอยู่ในอันดับที่8ครับมีอยู่10คะแนนครับ เกมครึ่งแรกเริ่มต้นครับส้มตำสองฝั่งโขงครับเล่นก่อนจากขวาไปซ้ายครับ ฝากมาแล้วณัฐพงษ์ให้ไปเจ้าเบนโกศินทร์เจ้าเบนโยกหนีมาได้ยิงด้วยซ้ายตรงนี้โห เรียบร้อยเลยครับ คมจริงๆครับเจ้าเบนโกศินทร์สง่าศิลป์เปิดสกอร์แรกให้กับทางด้านธรรมลักษณ์ครับขึ้นนำส้มตำสองฝั่งโขงไปแล้ว1-0 ให้ไปถวันย้อนอ้าวแล้วเจ้าเบนอ่านอยู่ตรงนั้น แล้วยังไงตรงนี้ครับได้ล่อเป้าเรียบร้อย เป็นทางด้านเจ้าเบนครับ สกอร์ที่2ของตัวเองแล้วก็เป็นสกอร์ที่2ของทีมครับทำให้ธรรมลักษณ์ FC นั้นขึ้นนำส้มตำสองฝั่งโขงไป2-0แล้วแปะลูกนี้ไม่เหลือครับ ตามมาเป็น1-2ครับจากนิทัศน์ชูปาน ออกข้าง ยังได้ทุ่มครับ ธรรมลักษณ์ทุ่มให้ไปติดแล้วยิงของเจ้าเบนโอ้โห สุดสวยเลยครับลูกนี้ไม่ต้องจับเลยครับ โอ้แล้วเป็นแฮตทริกเลยครับของทางด้านเจ้าเบนครับโกศินทร์สง่าศิลป์ ทำให้ทีมนั้นขึ้นนำเป็น3-1
Fire in my chest burns to break free. No one owns what's inside of me. Shatter the chains, rip them apart. Tear down the walls around my heart. I won't be silenced.
แล้วจะลุยอ้าวแล้วมาติด แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวเลยครับก็เป็น3คะแนนของทางด้านธรรมลักษณ์ FC ครับเอาชนะส้มตำสองฝั่งโขงไปได้ครับ3-1